คุณที่เกิดราศีสิงห์ต้องเลิกป่วยใจ เลิกป่วยกายออกจากปัญหาเดิมๆกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วดีลาออกทำงานในที่ใหม่ลาออกทำธุรกิจเองแล้วจะดีต้องไปสู่สิ่งใหม่แล้วดีฟันธง ท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาประจำปีพุทธศักราช 2567 เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาจะมีหนทางใหม่ ข้อมูลทางโหราศาสตร์ของบุรพาจารย์ที่จัดให้ไป เป็นมหามงคลชัยให้คุณประสบความสำเร็จและโชคดีฟันธงครับ ผมเปลี่ยนชุดเป็นสีแดงเป็นสีประจำตัวของท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ แล้วผมก็มาอยู่ในพระวิหารประดิษฐานพระพุทธเจ้า 28 พระองค์ณ เมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนี่คือกำลังบารมีของพระองค์ที่รัตนามาเป็นกำลังแก่ตัวกับผมและบรรดาท่านที่เกิดในราศีสิงห์และทุกๆท่านที่ได้ชมคลิปนี้และที่สำคัญที่ผมบอกว่ามันมีจุดเปลี่ยนแปลงเพราะอะไร เพราะว่าดาวพฤหัสบดีโคจร เข้าสู่จุด ที่เรียกว่าเป็นสุภกรรมะงานเปลี่ยนแต่คนที่เกิดในราศีสิงห์นั้นยังเห็นว่ามีดาวเสาร์เล็งชะตา เสาร์เพ่งเล็งลักแรกอสุราภูมิเมนอัสดาวะไว้จันทร์เป็น11แก่ราหูเล่าอาภัพ อัปภาคให้โทษแท้ประหินราศีสิงห์มีดาวจำตัวคือดาวอาทิตย์เป็นคู่ธาตุกับดาวเสาร์ที่มาเล็งชะตาตั้งแต่วันที่1มีนาของปี2566ที่ผ่านมาและอยู่ไป2ปีครึ่ง ไม่เป็นไร คุณต้องหาโอกาสระลึกนึกถึงคุณพระเจ้า28พระองค์ และไปไหว้พระเสาร์เทวโพธิสัตว์ เพราะท่านเป็นพระโพธิสัตว์เหมือนพระพุทธองค์ที่ได้บำเพ็ญเพียรบารมีและไปโปรดพวกเทวดานาคครุฑสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่คือมหามงคลเพราะฉะนั้น ดวงชะตาคนที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยจะต้องเข้าใจว่ามันมีตัวช่วย ที่สำคัญต้องระวังเรื่องความรักต้องระวังเรื่องหุ้นส่วนต้องระวังนิติกรรมสัญญาต้องระวังอบายมุขและสิ่งที่ไม่ถูกต้องสิ่งที่เป็นสีเทาอย่าให้เข้ามา ถ้าทำได้อย่างที่ว่าคุณผ่านพ้นและจะสำเร็จเปลี่ยนแปลงดังที่ได้ฟันธงในเบื้องต้นทุกประการฟันธงอีกทีครับ เรื่องราวของการงานดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์การงานเป็นยังไง จะเห็นได้ว่าดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์ในปฏิทินโหรที่สถาบันพยากรศาสตร์ได้คำนวณล่วงหน้าเห็นว่าดาวศุกร์ปกติวิปริตบ้างครั้งสองครั้งในแต่ละปีแต่ปีพุทธศักราช 2567 ดาวศุกร์โคจรเสริฐตีคู่ไปกับดาวพุธเสริฐแปลว่ารวดเร็วเดินหน้าแปลว่าคุณที่เกิดราศีสิงห์ต้องเลิกป่วยใจเลิกป่วยกายออกจากปัญหาเดิมๆกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วดีลาออกทำงานในที่ใหม่ลาออกทำธุรกิจเองแล้วจะดีต้องไปสู่สิ่งใหม่แล้วดีเรื่องการงานฟันธง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารของกินของใช้เสื้อผ้าแพรพรรณสิ่งสวยงามเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทำธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่จะมีการขยายตัวเติบโตการลงทุนหุ้นส่วนจะต้องมี MOU ที่ชัดเจนเตือนไปแล้วนะ MOU คือข้อตกลง ที่ละเอียดยิบ และมีข้อกฎหมายควบคุม อันนี้คือต้องระวังเรื่องบัญชีต้องมีที่ปรึกษาทางบัญชีและที่ปรึกษาทางกฎหมายเพราะดาวเสาร์เล็งเนี่ยมันเป็นกรรมเก่าดาวเสาร์เนี่ยมาจากเรือนอริแปลว่าเจ้ากรรมนายเวรในปีนี้ทำบุญกุศลครั้งใดปฏิบัติธรรมคาใดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่ได้สร้างในบุญกิริยาวัตถุ10ทำบุญสร้างอาคารปฏิบัติธรรมวัดเจ้าอามทำบุญสร้างวิหารหลวงวัดบ้านเด่นเชียงใหม่ของพระครูบาเจ้าเทืองทำบุญสร้างหอสวดมนต์วัดแคจังหวัดสุพรรณบุรีของท่านพระครูไพศาลธรรมวงศ์ทำบุญทุกสถานที่ผมนำทำนั่นแหละแล้วมันสำเร็จ ทำบุญกับหลวงตาเยื้อนซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์เงี้ยท่านไปบูรณะวัดอีก40วัดเงี้ย ที่ออกเหรียญเป็นมงคลแต่ไม่ได้ให้เช่าบูชาให้เป็นที่ระลึกร่วมบุญนี่คือสำคัญเลยนะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นบุญอเนกอนันต์ต้องทำอย่างต่อเนื่องแล้วบุญมันจะเกื้อกูลไง อดีตเป็นรากฐานของปัจจุบัน ปัจจุบันเป็นรากฐานที่จะเกิดไปอนาคตเราแก้อดีตได้ไหมไม่ได้ แต่เราจะสร้างอนาคตได้ไหมได้จากสิ่งที่รู้ล่วงหน้ารู้ก่อนใครรู้ในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้จากผมลักษณ์ ราชสีห์ประสบการณ์โหร30 ปี นี่ชัดเจนเห็นชีวิตคนมามากมายจึงมาบอกกล่าวเล่าขานว่ามันน่ากลัวแต่แก้ได้ คืออย่าไปจมกับความทุกข์เก่าๆเรื่องธุรกิจต้องมีข้อตกลงที่ชัดเจนและไม่ประมาทคุณก็จะผ่านพ้นวิกฤตปัญหาและไปสู่สิ่งใหม่ๆ เรื่องการเงินดวงชะตาเรื่องการเงินชาวราศีสิงห์จะเห็นได้ว่าเป็นปีที่มีรายรับมากก็มาดูว่าปฏิทินโหรสถาบันพยากรศาสตร์ดาวพุธในปี2567นั้นเดินหน้าไม่มีวิปริตเลยและเสริฐด้วยแปลว่ารวดเร็วรวดเร็วแปลว่าเงินเข้าเร็วรับเร็วได้เร็วเยอะแยะมากมายคุณต้องทำงานมากได้เงินมากทำงานมากอะไรที่งานไม่ได้เงินอย่าทำรู้ไว้ซะ นี่คือเรื่องดีแล้วต้องหาสิ่งมาเสริมกระทุ้งกระตุ้นไปที่ไหนลานเทพเจ้าอามเขามีอะไรเขามีศูนย์วัตถุมงคลคุณก็ไปช็อปไปบูชาตามที่ปรารถนาเอาเลยเอาเลยคุณจะโชคดีอนาถบิณฑิกะมหาเศรษฐีเงี้ยเหรียญพระราหูทรงครุฑนะรุ่นปฏิหารดวงชะตาเปลี่ยนแปลงดวงจากร้ายกลายดีเงี้ยพระยัน พระราหูทรงครุฑนะ เนี่ยสุดยอด คุณต้องมีไว้บูชาประจำตัวประจำตนที่ผ่านมารายได้มีมากรายจ่ายก็มากแต่คุณอย่าลืมว่าระวังนิติกรรมสัญญาจะนำพาให้เสียเงินเสียทองเพราะพระราหูท่านจรเข้าราศีมีนเล็งเรือนการเงิน นี่แหละราหูค้นทรัพย์เพราะประมาทเพราะไว้ใจระวังเอาไว้นะนี่คือสิ่งที่ต้องเตือนต่อมาในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักและครอบครัวเรื่องนี้หนักใจถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักกับใครสักคนหนึ่งแล้วมีทุกข์ ตัดทิ้งตัดทิ้งจำเอาไว้นี่คือเรื่องที่ต้องบอกกล่าวเพราะมันเป็นปีที่จะมีโศกนาฏกรรมเรื่องความรักต่อเนื่องมีปัญหาสิ่งมีจุดอ่อนคือมักเป็นคนถูกหักหลังเรื่องความรักใครเป็นโสดอย่าลิมีรัก วางใจไปเลยเอาเวลาไปทุ่มให้กับเรื่องการงานแต่ถ้าเกิดใครมีครอบครัวแล้วประคับประคองแต่ถ้ามันต้องเลิกล่ะอย่าเสียใจเพราะมันไม่ใช่ เท่านี้แหละจบนี่คือบทเรียนชีวิตและหนังชีวิตเรื่องยาว ต้องระวังนะครับและอีกข้อหนึ่งที่เตือนคนทั้งหลายระวังที่มีความสัมพันธ์กับแบบลับๆไม่เปิดเผยยังไม่ได้แต่งและเผลอท้องอันนี้อันตรายมากระวังผูกรัด ไม่สลัดไม่หลุดเลยนะในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุคุณจะมีปัญหาเครียดโรคประสาทหรือประสาทแดก คืออย่างนี้นะเรื่องเล็กเอามาเป็นเรื่องใหญ่งานที่ได้เงินกลับไม่ทำเอาไปใส่ใจเรื่องความรักปวดกระบาลเพราะฉะนั้นความเครียดมันจะเกิดขึ้นแล้วมีปัญหาผ่อนคลายผมแนะนำนะย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายที่นอน ที่นอนตรงนี้ไปนอนอีกที่หนึ่งหรือไปนอนโรงแรมไปนอนรีสอร์ทเปลี่ยนที่บ้างดี ชีวิตมันจะเหมือนกับเปลี่ยนวิถีแรงกดทับ แล้วมันดีเองและที่สำคัญคุณต้องติดตามดวงชะตารายเดือนว่าราศีสิงห์มกราคมกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยผมเจาะลึกอีกนะ ติดตามได้ทาง YouTube ช่อง thefuntong นี่แหละมีคำตอบจัดให้จัดให้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งเตือนด้วยอย่าลืมอย่าลืมนี่เพิ่งพูดปีแรกเลยนะคุณทำเป็นลืมนี่เข้ามาดูแล้วก็ผ่านตัวให้ของดีๆใหม่ๆคุณก็ไม่เห็นไงและที่สำคัญนะครับถ้าปวดกล้ามเนื้อเนี่ยผมมีปัญหาเนี่ยผมแนะนำเลยหนึ่งไปฝังเข็มถ้ามันคลาย ถ้านวดดีไม่ดีนะลงศอกลงเข่าเนี่ยเส้นจม สองถ้าปวดอยากจะคลายในทุกสถานถ้ามันเบาๆก็หา SOS f a p a d ติดแน่นแปะง่ายคลายปวด คุณหมอเภสัชกรเขาร่วมมือกันทำ นะแล้วผลิตอย่างดีแล้ววางที่ 7-Eleven และราคาไม่กี่สิบบาทหรือวางที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศไปถามหาเลยหมอลักษณ์ฟันธง SOS มีไหม <laughs> ก็จัดให้ของดีซื้อมาไว้ประจำบ้านผู้หญิงปวดประจำเดือนปวดท้องไม่ต้องใช้น้ำร้อนประคบแปะหน้าท้องคุณปวดต้นคอเพราะคุณก้มดู iPad นะ iPhone มากนะคุณก็แปะต้นคอเดี๋ยวนี้เขามีแถบแบบว้าวตามต้นคอนะโอ้ดีมากไปหามาใช้เลย ขอขอบคุณสถานที่คือเมืองโบราณนี่เห็นไหมพุทธเจ้า28พระองค์ลองมาอ่านดูนะพุทธบารมีที่คุณสวดคาถาชินบัญชรน่ะคือรัตนาพุทธเจ้าทั้งพุทธพระองค์นี่แหละเข้าใจไหม ครั้งแรกเห็นที่วัดบ้านเด่น มีวิหารดุจเดียวกันคือวิหารพุทธเจ้า28พระองค์ และก็เป็นพระองค์ยืนอันนี้เป็นพระองค์นั่งณเมืองโบราณต้องมานะแล้วที่สำคัญนะปีนี้ต้องทำอะไรไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเกิดราศีสิงห์ต้องไหว้ศาลพระหลักเมือง นะ หลักเมืองกรุงเทพเป็นหลักเมืองคู่เราจะตั้งหลักได้ตั้งต้นได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆต้องไหว้ศาลหลักเมืองต้นปีต้องรีบไป2ไหว้พุทธรูปที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองเช่นหลวงพ่อพระทองคำวัดไตรมิตรนะหลวงพ่อพระพุทธนิมิตพิชิตมารวัดหน้าพระเมรุหลวงปู่ทวดวัดแหลมแคชลบุรีชลบุรีเป็นภาคตะวันออกที่เลืองรุ่งที่ดินราคาพุ่งใน2ปีที่ผ่านมาใช่ไหมนี่คือโสดนะครับและไปไหว้พระราหูบรมเทวโพธิสัตว์ที่ลานเทพวัดเจ้าอามและแวะบูชาวัตถุมงคลทั้งหลายเกี่ยวกับพระราหูเอาไว้ติดตัวประจำตนเป็นมงคลคุ้มครองดวงชะตาและนี่ที่ผมแขวนนี่เห็นไหม แหวนมหาเทพนะ พระศิวะพระนารายณ์หรือพระพิราบ องค์นรสิงห์สุดเลยสององค์นี้อวตารปราบมารแก้ทุกข์โพยภัย กระจัด ตัดปัญหาทุกอย่างแขวนติดคอประจำตนเป็นมงคลและเป็นเครื่องประดับที่สวยงามนะครับนี่ควรจะหาไว้บูชาติดตัวของที่บูชาติดตัวประจำตนนอกจากแหวนแล้วมีอะไรนี่เลยสุดยอดสีพึ่งพระแม่รัศมีเทวีแห่งความมั่งคั่ง ความรักความโชคดีโอ้โหนี่สีปากป๊าบนะคนรักคนหลงเงินทองไหลมาเทมาผมก็แจกทั้งทีมงานทุกคนเนี่ยทุกคนก็ได้หมดบางคนอยากมีแฟนก็ได้แฟนแต่เราให้ดีราศีสิงห์นี่เดี๋ยวมันจะเกิดเสน่ห์หนักนะครับ ควรจะมีเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ที่บอกไปแล้วรุ่นปาฏิหาริย์ดวงชะตามีพระอริยะมาอธิษฐานจิตให้5วาระพิธีสุดยอดเลยนะครับเป็นมหามงคลผมจะสร้างเหรียญเทพราหูเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นสุดท้าย ในการที่จะสร้างเหรียญพระราหูแล้วมันรีบไปบูชาสักการะไปที่ลานเทพเจ้าอามหรือที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่เป็นมหามงคลและปีนี้ผมบอกเลยปีแรกที่เป็นมหามงคลเปิดเบิกฤกษ์ชัย กลุ่มกิมมิคเขาเปิดตัวน้ำหอม12ราศีเข้ามาปรึกษาหารือผม เอาข้อมูลแต่ละราศีให้นายแพทย์ผู้ชำนาญการด้านการวิจัยกลิ่น ว่าราศีนี้ควรจะมีกลิ่นนี้ตามศักยภาพของดวงดาว แล้วก็ขอมวลสารว่านมงคลของผมไปหลายประการว่านสาวหลงที่พี่อ้วนรีเทิร์นเรียกว่าว่าน หัวกอดหรือสาวกอด นะกอดกันจนวันตายโอ้โหสุดยอด ใส่ผสมลงไปในน้ำหอม12ราศีอย่างราศีสิงห์เนี่ยลีโอก็คือ น้ำหอม12ราศีลีโอเป็นไงสุดยอดมีไว้ประจำตัวประจำตนสักครั้งสักครั้งดีแน่นอนฟันธง เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ ก็เป็นมหามงคลเคล็ดเกตและเรื่องราวต่างๆพิจารณาตามวิจารณญาณของคุณที่พึงมีก็ขอให้เป็นมหามงคลวิถีประสบการณ์รอบ30ปีหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณขอให้ราศีสิงห์พ้นเคราะห์โพยภัย เปลี่ยนแปลงดวงชะตาจากร้ายกลายดีและต้องเปลี่ยนแปลงตั้งแต่บัดนี้ขอให้โชคดีฟันธงครับ